สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มพรอนันต์ ฟาร์มนมโคสดแท้ 100% จังหวัดสระบุรี กว่าที่เราจะได้นมโคสดแท้ 100% นั้นมีขั้นตอนพิเศษยังไงนะ รวมถึงการจัดการฟาร์ม และการจัดการอาหารมีวิธีการอย่างไร ตามผมเข้าไปชมกันได้เลยครับสำหรับที่นี่นะครับคือโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงวัว วัวที่นี่เนี่ยพร้อมที่จะผสมพันธุ์และโตเต็มที่แล้ว โดยอาหารจะประกอบไปด้วยอาหารหยาบและอาหารข้น อาหารหยาบนะครับได้แก่หญ้าขนที่ปลูกขึ้นโดยเฉพาะ ส่วนอาหารข้นได้แก่เมล็ดข้าวโพด ถั่วเหลืองบด กากถั่วเหลือง มันสำปะหลัง และกากเบียร์ อาหารข้นทั้งหมดจะถูกนำมาผสมรวมกันด้วยสูตรพิเศษ นอกจากนี้รวมถึงมีการเตรียมน้ำสะอาดที่พร้อมสำหรับวัวให้ได้ดื่มได้ตลอดทั้งวันด้วยครับ เมื่อวัวโตเต็มที่แล้วและเป็นแม่วัวที่พร้อมสำหรับการจะให้นม เราจะนำแม่วัวเหล่านั้นมารีดนมวัวที่นี่ครับ อันดับแรกจะมีการล้างและเช็ดเต้านมแม่วัว จากนั้นจึงทำการรีดน้ำนมและทดสอบคุณภาพของนม โดยการหยดสารละลายสีม่วง หากนมมีคุณภาพที่ดี สารละลายสีม่วงนั้นจะไม่ทำปฏิกิริยาและไม่เกิดความหนืด เป็นคุณภาพของน้ำนมที่ได้มาตรฐาน สุดท้ายนะครับนมโคสดแท้ 100% ก็จะมาอยู่ในเครื่องนี้ ซึ่งเป็นเครื่องเก็บรักษาอุณหภูมิทำให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่าการได้ดื่มนมโคสดแท้ 100% มีคุณค่าทางสารอาหารที่มาจากธรรมชาติสูง 1. แคลเซียมสูง ซึ่งเป็นส่วนประกอบของกระดูกและฟัน 2. วิตามิน B2 สูง ช่วยให้ร่างกายได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน 3. วิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง 4. ฟอสฟอรัสสูง มีส่วนช่วยในการสร้างกระดูกและฟัน สุดท้ายนะครับ 5. ไอโอดีนสูง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮอร์โมนไทรอยด์ หน้าที่การควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย การพัฒนาการของร่างกายและสมอง
นมโฟร์โมสต์เลยแตกต่างจากนมยี่ห้ออื่น เพราะเป็นน้ำนมที่มีคุณภาพสูง มีสารอาหารสูงกว่ายี่ห้ออื่น ทั้งที่เป็นน้ำนมโคแท้ 100% เหมือนกัน